ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก 28 จังหวัดรับมือฝนตกหนักลมกระโชกแรงในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ ในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายน โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงประจำวันอังคารที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันอังคารจนถึง 18 นาฬิกาของวันพุธบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางพื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดบึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี สกลนคร นครพนม อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ปราจีนบุรี นครนายก สระบุรี ลพบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กระบี่ ตรัง สตูล ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ